สวัสดีครับผมรัฐ RAT_THAI นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ ที่หยุดรถเขาคอกนะครับ กิโลเมตรก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ไปทางด้านทิศใต้นี้ก็จะไปทางสถานีบ้านช่องใต้นะ บริเวณนี้ไปทางด้านทิศเหนือ น่าจะไป ที่หยุดรถเขาหินดาดนะครับ บริเวณนี้ แต่เดิมเคยเป็นสถานีนะ ผมจำข้อมูลไม่ผิดเนี่ย ตั้งแต่เริ่มสร้างเนี่ย เป็นสถานี มาก่อนบริเวณนี้นะ ก่อนที่จะ ยุบเป็น ที่ หยุดรถนะครับ ขอบชานานนี้คือน่าจะทำมาใหม่นะครับ นี่คือน่าจะสร้างมาใหม่ แล้วก็มีเพิงนะครับ แต่ว่าบริเวณรอบๆเนี่ย ก็ยังพอเห็น ซากหลงเหลือของอาคารสถานีเก่านะ ผมว่าน่าจะเป็นอาคารสถานีเก่าเนี่ย เป็นปูนที่รื้อออก ตรงนี้ก็เป็นของ เอ่อ น่าจะเป็นเสาสัญญาณ ของโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนะ ที่ทางการรถไฟให้เช่า ทีนี้ก็ยังเป็น เหมือนบันไดนะ ทางขึ้นของอดีต สถานีเขาคอกนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจะไปดู เอ่อ ที่หยุดรถทุ่งตาแก้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่ไม่มี ข้อมูลละไม่มีซากแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูป้ายประเพณีทางด้านทิศเหนือกัน จะได้เห็นว่ามัน มีการสร้างตัวขอบชานชาลาขึ้นมาทดแทนนะครับ อันนี้คือเป็น ชานใหม่นะ ครับ บริเวณนั้นนี้ยังเห็น ชานชาลาเดิมอยู่ หินรองแถวนี้ค่อนข้างที่จะหายไปเยอะนะ ครับฝั่งนี้อ่านี่ครับเป็นขอบ ชานเก่านะนะครับบริเวณทางด้าน ป้ายประเพณีทางด้านทิศเหนือ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเนี่ยทางขึ้น บันไดทางขึ้นนะครับของ สถานีเขาคอกเดิมนะครับ ก็อยู่แถวแถวอำเภอแก่งคอยนะครับ ตรงนี้วิวดีนะมีเขาบริเวณนี้ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนชื่อเขาคอกนะบริเวณนี้หรือเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อ อดีตสถานีนะครับใน ทางรถไฟช่วง แก่งคอยบัวใหญ่นะครับ ปัจจุบันก็ ลดระดับเป็นที่ หยุดรถแล้วนะครับ ออกไปทางซ้ายเนี่ยก็จะไปบ้านชุมชนนะ ประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรนะครับ ทางเข้าถือว่าดีนะ นะครับ ถ้าเป็น รถ จักรยานยนต์หรือ รถจักรยานหรือเดินเท้านะ เพราะว่าเป็นคอนกรีตเทมาจนถึงบริเวณนี้เลย อืม แล้วก็เหมือนจะเพิ่งเทใหม่ๆ ผมว่าเขาน่าจะเทมาสร้างพวก อันนี้แน่ๆเลยนะครับ สร้างอะไร อาคารเสาสัญญาณเนี่ยแน่ๆเลยนะครับ แต่ถ้ารถยนต์ก็ป่ามันขึ้นรุงรังมากเลย แนะนำไม่ให้เข้ามานะ ถ้าเป็นรถยนต์แบบ รถเก๋งนะ ถ้าเป็นรถกระบะก็พอไหว อันนี้คือทางเข้า โอ้โห อย่ามาเลย <laughs> ถ้าเป็นรถยนต์รถเก๋งนะ โอเค ก็ประมาณนี้ นอกนั้นมันถูกยุบไปนานแล้วครับ มันไม่มีอะไรให้สำรวจซากแล้ว ก็มีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ บริเวณด้านนี้ ส่วนตรงที่เป็น ช่องประแจ ผมก็ไม่สามารถเห็นได้แล้วนะ เพราะว่าเหมือนชานชาลาเขา น่าจะทำขึ้นมาใหม่ แต่ สันนิษฐานว่าก็น่าจะอยู่บริเวณตรง ตรงอาคารนี้แหละ อันนี้ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้น ขวาเนี่ยน่าจะเป็นอาคาร ที่พักของผู้โดยสาร นะ ส่วนซ้ายเนี่ยน่าจะเป็น จุดขายตั๋ว น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมี คันประแจหรือเปล่านะ ประมาณนี้อยู่นี่ ไม่แน่ใจว่าสมัยเก่าเป็นทางหลีกไหมอืม น่าจะอยู่บริเวณนี้ รถที่จอดน่าจะมีโอ้ ป้ายไปแล้ว นะครับ ก็น่าจะมี เอ่อลำนาลายแก่งคอย นะครับลำนาลายแก่งคอย แล้วก็รถบัวใหญ่แก่งคอยนะที่ จอดรับส่งบริเวณนี้ ไม่เห็นช่องแล้วเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แวะมาสำรวจที่หยุดรถเขาคอกนะครับ บริเวณ อำเภอ เอ่อ แก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีครับ ประมาณนี้เคยเป็นอดีต สถานีด้วย แล้วก็น่าจะถูกระดับเป็นที่หยุดรถเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด นะ ประมาณนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ